สวัสดีครับ The GYM Co ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่คอนโด Replay Resident and Pool Villa ที่เกาะสมุยนะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งห้องออกกำลังกายกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการติดตั้งวันนี้เลยครับ ตามมาเลยครับ ห้องออกกำลังกายที่เราติดตั้งในวันนี้นะครับมีทั้งหมด 9 ยูนิตด้วยกันทางเจ้าของโครงการนะครับอยากสร้างความแตกต่างให้คอนโด โดยการให้แต่ละห้องนะครับมีเครื่องออกกำลังกายใช้งานส่วนตัวทาง The GYM Co นะครับเลยได้จัดอุปกรณ์ออกกำลังกายครบชุดทั้ง cardio และ Strength Training นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการติดตั้งกันเลยครับ ในการติดตั้งห้องออกกำลังกาย เราใส่ใจในคุณภาพ ด้วยทีมติดตั้งที่เป็นมืออาชีพ เราให้คำแนะนำคุณตั้งแต่การเลือกซื้อสินค้า ประกอบสินค้า การดูแลรักษา และก็ให้คำแนะนำเบื้องต้น เรียกได้ว่าดูแลกันตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยทีเดียวครับ The GYM Co นะครับเราคือบริษัทเครื่องออกกำลังกายเชิงพาณิชย์มืออาชีพตัวจริงนะครับไม่ว่าคุณจะมีโรงแรมคอนโดสโมสรหมู่บ้านนะครับเราสามารถจัดห้องออกกำลังกายให้คุณได้ครบหมดนะครับเรายังมีบริการ planning ห้องให้ฟรีนะครับแนะนำอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับคุณและกลุ่มลูกค้าของคุณนะครับไม่ว่าโปรเจกต์คุณจะเป็นไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กมาตรฐานการดูแลของเราเท่ากันหมดครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับเหนือใต้ออกตกเรามีบริการจัดส่งติดตั้งทั่วประเทศนะครับ The GYM Co นะครับเราคือมืออาชีพตัวจริงนะครับ